อ่ะ พี่วิยุมีมีบทแล้วใช่ไหม จำได้ไหม ถ้างั้นพึ่งพึ่งบอกหน่อยครับพึ่ง
ฉันเครียดมากเลย ป้าน้อย
ฉันเครียดฉันเครียดหลายอย่างจ้ะป้า
ฉันเครียดหลายอย่างป้าฉันเครียดหลายอย่างป้า
ลูก ลูกไม่มีเงินลูกไม่มีลูกไม่เรียนหนังสือ วันวันเอาแต่นั่งเล่นเกมทั้งวัน
ฉันเครียดหลายอย่าง ลูกไม่เรียนหนังสือ
ไม่ต้องบอกว่า
วันๆเอาแต่นั่งเล่นเกม
เอ่อ คือ ฉัน เอ่ออะไรนะ
ฉันเครียดหลายอย่าง
ฉันเครียดฉันเครียดหลายฉันเครียดหลายอย่างหรือว่าฉันเครียดหลายเรื่อง
ฉันเครียดหลายเรื่องเลยป้า
หลายเรื่องหรือหลายอย่าง
วันวันลูก
แต่เรื่องอันนี้เขาเขียนมาหลายอย่าง
หลายอย่าง
อาจารย์
เออฉันฉันเครียดหลายอย่าง
ฉันเครียดหลายอย่าง
ทั้งเรื่อง ลูกติดเกม
ทั้งลูกติดเกม
ทั้ง ลูกติดเกมแล้วก็ลูกไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการเรียน แล้วแถมยัง อ่าฉันน่ะไม่มีเงินเลย
ตั้งแต่โควิดพูดไหมคะ
เออตั้งแต่โควิด ระบาดมาอะไรเงี้ยก็ว่าไป
จากโควิดมาเนี่ย
เอออยู่ในนั้นบอกบอกนะครับผมก็จำไม่ได้
เงินก็ไม่มี
บอกว่าประมาณว่าฉันเครียดหลายหลายเรื่องเลยลูกก็ไม่เรียนหนังสือ เนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยฉันเครียดหลายอย่างจ้ะป้าลูกไม่เรียนหนังสือ วันวันเอาแต่นั่งเล่นเกมทั้งวัน
อืม
อะไรเนี่ย ตั้งแต่สถานการณ์โควิดนี่แหละจ้ะ ฉันจะทำไงป้าน้อยฉันไม่มีเงินเลยอะไรเนี่ยฉันเครียดมาก
โทรศัพท์ไม่ได้
เออ
ยาวๆไป
เออเออเอาเอาเครื่องนี้ งั้นต้องใส่เสียงไว้
สู้ๆทุกคนสู้ๆเทคเดียวผ่านแล้ว
อ่ะหยุดไว้ก่อนแล้วก็บันทึกใหม่ หยุดก่อน
ไม่แฉ
เอาไว้ให้ดีนะเพราะว่ามันล้มลงเพราะต้องล้มอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมกลัวว่า
เสียงจะตัดใช่ไหมคะ
มันจะเสียงจะตกจะอะไร
อืม เน็ตไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่กดกดตัวนี้ไว้ด้วยนะถ้างั้นมันจะ อ๋อกดแล้วเออกดแล้วถ้างั้นบันทึก
เดี๋ยวล้มก็
อุ้ย ไม่ได้อ่ะ หรือหรือไว้ข้างๆค่ะอาจารย์
เออเออไว้ไว้ข้างดีกว่าหาอะไรรองไว้
อุ้ยจอแตกไม่เกี่ยวนะ
อ่า
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ไอ้ที่ป้อมตำรวจอะค่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนกัน
ที่ป้อมตำรวจเลยที่หนาวัดอะ
ต้องถ่ายก่อนพูดสักหนึ่งสอง
ค่ะทุก
เออ
สามสี่ห้า
คนนะคะเขาให้ไปทุกคน
อ่า
ใช้เครื่องแบบออกไปท้ายรูป
หนึ่งสองสาม action
ฉันเครียดหลายอย่างเลยป้า ทั้งลูกเรียน มันไม่เรียน มันเอาแต่เล่นเกม แล้วฉันก็ไม่มีเงิน ตั้งแต่โควิดนี่ละจ้ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไง จะทำยังไงดีป้า เยอะไปไหมคะ
ครับ ครับ เสียงดังอีกนิดนึง เสียงดังอีกนิดนึง
ตะโกนแบบตะโกนแต่แบบเสียงอะเปล่งเสียงให้แบบ
ดังดังอีกนิดนึง ดังอีกนิดนึงครับ
เปล่งเสียงให้เข้ากล้อง
ดังอีกนิดนึงอะพี่อ่ะเอาใหม่นะ
เอ่อเพิ่งลองอ่านให้พี่ฟังอีกนิดนึง
หนึ่ง พึ่งพึ่งอ่านอ่าน อ่านบทหน่อย
ฉันเครียดหลายอย่างจะป้า ลูกไม่เรียนหนังสือ วันๆเอาแต่นั่งเล่นเกมทั้งวัน ไม่มีเงิน ฉันไม่มีเงินเลยตอนนี้ตั้งแต่สถานการณ์โควิดแต่จะป้า ฉันจะทำยังไงจะป้าน้อยฉันเครียดมากเลยจะป้า
ได้ไหมครับ อ่ะลองลองก่อนก็ได้
ฉันเครียดหลายอย่างเลยจ้ะป้า
อ่ะ
ลูกฉันน่ะมันเอาแต่เล่นเกม
ครับพูดพูดดังอีกนิดนึง
ฉันเครียดหลายอย่างเลยจ้ะป้า ลูกฉันน่ะมันเอาแต่เล่นเกม มันไม่ยอมเรียนหนังสือ แล้วฉันก็ไม่มีเงินน่ะตั้งแต่สถานการณ์โควิดนี่แหละ ฉันเครียดมากป้าแม่จะทำยังไงดีเนี่ย
อ่าแล้วก็ทำหน้าเศร้านะครับทำหน้าเศร้า
คัดใหม่เลยค่ะ
ๆอ่าอ่าเอามา
มันใช่ไหมอ่ะ
หรือไม่ก็เอาเอา ผ้าเนี่ยมาปาดปาดน้ำตา
ใช่ไหม
นึกออกไหมมาปาดน้ำตาอย่างเงี้ย ปาดน้ำตา
ต้องถอดแว่นไหมไม่ต้อง
ถอด
ก็ก็เหมือนกับว่าถอดแว่นมาแล้วก็ปาดน้ำตาอย่างนี้ไง
ถอดแว่นปัดน้ำตา
ถอดแว่นแล้วแล้วก็เอาเอาผ้าเนี่ยปาดน้ำตาว่าอะไรประมาณเนี้ย
โอเค
เอาเอาเอาใหม่นะครับ หนึ่งสองสาม action
ฉันเครียดมากเลยอ่ะ ป้าน้อย มันหลายอย่าง ลูกฉันน่ะมันไม่เรียนหนังสือมันเอาแต่เล่นเกม แล้วเนี่ยตั้งแต่โควิดมานะ ฉันไม่มีเงินเลยป้าเอ้ยทำไงเนี่ย
ครับ อ่าโอเค
อืม
หัน
จ้ะป้า
หันทางนี้นะครับ
จ้ะป้า
เดี๋ยวนะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ขอบคุณนะจ้าป้าขอบคุณไหมไม่ต้อง จ้าป้า ฉันก็ว่างั้นแหละ ขอบคุณมากนะป้านะ ฉันก็มีแต่ป้านี่แหละที่ห่วงฉันน่ะ เยอะไปไหม
เอ่อ ขอบขอบคุณ
ไม่ต้องขอบ
ขอบ
กระเทาะกระเทาะเสร็จเสร็จ
ล้ม เดี๋ยวนะ
เอาเอาเป็นเอาเป็นฉากที่ว่ากระเทาะกระเทาะกระเทาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ล้มไปเลย
ล้ม
อืม
ไม่ต้องพูดบทนะ
เนาะมันจะเยอะไป
ใช่ใช่อ่ะ ถ้างั้นไงก็กระเทาะกระเทาะอย่างนี้นะแล้วก็โอ๊ยอย่างนี้แล้วก็หงายหลังไปเลยเข้าใจนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ฉันปวดใจ
อ่ะหนึ่งสองสาม action ครับ cut แต่ให้มองตัวนี้เป็นหลัก อืม กระเทาะกระเทาะไปนะครับกระเทาะกระเทาะไปแล้วก็โอ๊ยอย่างเงี้ยเรางบล้มหงายหลังเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
พี่พี่ยูกระเทาะ
กระเทาะไปสามสี่ครั้งก็ได้แล้วก็
พี่พี่ยูเสียงกระเทาะอะ
โอ๊ยอย่างเงี้ย
นี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละต้องกระเทาะเสียง
อ่ะหนึ่งสองสาม action
อ๋อ
เออ บุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรวะบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรเอ็งเป็นอะไรบุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไร บุญเรือนเอ็งเป็นอะไรบุญเรือนฟื้นสิบุญฟื้นสิบุญเรือนแกเป็นอะไรเดี๋ยวจะบุญเรือน
cut โอ้โหดีดีดี
ไหน
อุ้ยสุดยอดเลยจ้า
ครับ เอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ย
เหรอ
ดีดีดี อ่ะหนึ่งสองสาม action
โอ้
บุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรวะบุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรฟื้นสิฟื้นสิบุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรบุญเรือนเอ็งเป็นอะไร บุญเรือนเอ็งเป็นอะไร
หนึ่งสองสาม cut
บุญเรือนบุญเรือน
cut ครับ
บุญเรือน
อ่ะ cut <laughs>
สบายแท้
อ่ะพี่แขกเตรียมนะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม action
บุญเรือนบุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรวะบุญเรือนบุญเรือนบุญเรือนแกฟื้นสิบุญเรือนแกเป็นอะไรแกเป็นอะไรวะเดี๋ยวบุญเรือนแกฟื้นดิฟื้นฟื้นฟื้น
อ่าโอเค cut ครับ
ฟื้นฟื้นฟื้น
cut หนึ่ง สอง สาม action
อื้อหือ
บุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรวะบุญเรือนบุญเรือนเอ็งเป็นอะไรบุญเรือนแกฟื้นดิบุญฟื้นฟื้นบุญเรือนแกเป็นอะไรบุญเรือนบุญเรือนแกเป็นอะไรบุญเรือนบุญเรือนบุญเรือนแกเป็นอะไร
เดี๋ยว
บุญเรือนบุญเรือนฟื้นบุญเรือนเอ้ยบุญเรือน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  บุญเรือนบุญเรือนบุญเรือน บุญเรือนเอ้ยบุญเรือนแกฟื้นสิบุญเรือน